สวัสดีครับ มีคนถามว่า Double Under ต่อเนื่อง ต้องฝึกยังไงนะครับ การ Double Under ต่อเนื่องนะครับ ก็ มี 2เรื่องหลักๆนะครับ ที่เราจะต้อง <coughs> เข้าใจนะครับ ก็คือ 1 เรื่องความแข็งแรงของร่างกายนะครับ กับ 2 ความคุ้นเคย กับจังหวะของการ Double Under <coughs> นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นการ สร้างความแข็งแรงของร่างกายนะครับ ถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมาก่อนเนี่ย เวลาจะให้กระโดดสูงๆเนี่ย แล้วกระโดดรัวๆเนี่ย มันบางคนจะทำไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าคือ ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ มันต้องแบบ เพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย จนถึงระดับหนึ่งที่แบบเราสามารถดีดตัวแบบ ทันทีที่ลงพื้นได้แบบนี้นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ เป็นเรื่องของการคุ้นเคย กับจังหวะของการ กระโดด Double Under ให้ต่อเนื่องนะครับ เราจะสร้างความคุ้นเคยยังไง เราเริ่มจากการ <coughs> ที่ เมื่อเราเริ่ม Double Under หนึ่งครั้งได้แล้ว แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทำการ กระโดด Open ต่อไป เช่นสัก5ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แบบนี้นะครับก็ เราคั่นด้วย Open ธรรมดา แล้วทีนี้เราจะค่อยๆไล่ย้อนลงมานะครับ เป็น เหลือ Open 3ครั้ง 1ครั้ง แล้วก็ ลองกระโดด Double Under ติดต่อกันนะครับ เป็นการสร้างความคุ้นเคยให้ร่างกายเนี่ยตอบสนอง ต่อจังหวะที่เร็วขึ้นเรื่อยๆได้ มันจะช่วยให้ในที่สุดแล้วเนี่ย <coughs> เราจะสามารถ Double Under ต่อเนื่องได้ ทันทีนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 1 1 1เนี่ยครับ ก็คือ ไล่มาเรื่อยๆ พอจังหวะที่เราลดจำนวนของ Open เนี่ยลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่า ร่างกายเนี่ยมันถูกเรียกร้อง ให้ต้องตอบสนองเร็วขึ้นนะครับ จน เราพัฒนามาถึงจุดที่เราสามารถที่จะ Double Under ต่อเนื่องได้นะครับ ทั้งความคุ้นเคยและความแข็งแรงนะครับ ใช้ประกอบกัน 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 1โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับ ฝึกดูครับไม่ยากครับ